วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาที่นี่ครับ วัดพระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลา สิริจนฺโท ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเขาวงนะครับ เราไปดูข้างในกัน เริ่มทำบุญบริเวณนี้นะครับ ปิดทองลูกนิมิต แล้วก็รอยพระพุทธบาท อืม มาร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตกันที่มุมนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณเข้าพาเที่ยวครับผม ศาลาพงศิริอนุสรณ์ ดอกเตอร์สนธยากล่อมเปลี่ยนสร้างถวาย ก็มีการสร้าง เข้ามาภายในบริเวณพระธาตุ ลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนมาไม่ได้เจอหลวงปู่ก็เจอพระอาจารย์คอยให้พรอยู่บริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง ไปดูชั้นบนกัน กำลังก่อสร้างนะครับ
ได้เงินอีกเด้
ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นกุฏิทรงไทย สร้างไว้เพื่อเป็นกุฏิขององค์หลวงปู่นะครับ เป็นลักษณะของภูเขาล้อมรอบ ยอดสูงลิ่วเลยครับ ขึ้นไปยังชั้นยอดก็ยังไม่เสร็จนะครับ ขึ้นไม่ได้ กำลังก่อสร้างอยู่ ลงครับตอนนี้ ตัวเล็กกี่ขวบแล้วครับ เก่งมากเลย สองขวบ โอ้เก่งเก่งเก่ง ภาพถ่ายทางด้านทิศตะวันออก เป็นพญานาคคู่สีทอง ทางด้านทิศใต้ เป็นพญานาคสีดำ ทางด้านทิศตะวันตก พญานาคคู่สีทอง องค์พระธาตุหมื่นหินทางด้านทิศเหนือครับ บริเวณที่พระธาตุหมื่นหินแห่งนี้ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นสถานที่พำนักขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งอนาคตเชื่อว่าผู้คนจะหลั่งไหลมานมัสการกราบไหว้บูชาพระธาตุหมื่นหินแห่งนี้อย่างมากมายเลยทีเดียว วัดพระธาตุหมื่นหิน ขอบคุณเท่าจะพาเที่ยวที่ไหนอีกโปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอปิดคลิปนี้ที่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ